กราบสวัสดีอาจารย์นะครับ และเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับฟังบทการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสัมภาษณ์ณตอนนั้นมีปัญหานะครับทำให้มาพากย์เสียงเองนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม เสียงเครื่องยนต์ที่กำลังกลางฟ้าอาจดูน่าตื่นตา แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังนั้นคือแรงกาย แรงใจ และแรงศรัทธา วิศวกรเครื่องอาชีพที่ไม่ได้มาแค่ซ่อมเหล็ก แต่ดูแลชีวิตของผู้คนบนฟ้า กว่าจะมาเป็นวันนี้ต้องผ่านทั้งความล้มเหลว ความแม่นยำ และความอดทน เพราะบนท้องฟ้าไม่มีคำว่าพลาดได้ สวัสดีครับ ผมนายสุชาติราชัย อาชีพปัจจุบันเกษียณแล้ว ก่อนที่จะเกษียณนั้นทำอาชีพวิศวกรเครื่องบินครับ ปัจจุบันอายุ 64 อะไรมาบ้าง ก่อนที่พ่อนั้นจะมาเป็นวิศวกรเครื่องบินพ่อได้ศึกษาอยู่ที่ช่างฝีมือทหารนะครับ และเรียนอยู่ที่นั่นมาพักหนึ่งแล้วพ่อจึงมาสมัครเป็นทหารอากาศ หลังจากนั้นพ่อได้ลาออกจากทหารอากาศแล้วพ่อได้เข้ามาเป็นสายการบินเลยโดยตรง สายการบินแรกนั้นที่พ่อได้เข้ามาเป็นนั่นก็คือเป็นสายการบินเอเชีย พ่อได้มาประจำอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิย้ายมาที่สนาม มันเป็นอาชีพที่พ่อชอบ มันเป็นสิ่งที่พ่อชอบอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำเครื่องจักรทำเครื่องยนต์เพราะแต่ก่อนตอนสมัยก่อนเวลาพ่อเลิกงานมาพ่อก็ชอบไปอยู่ที่ซ่อมรถบ้าง ร้านซ่อมรถบ้าง มันก็เลยทำให้พ่อชื่นชอบเลือกที่จะมาทำอาชีพนี้ ใจรักด้วยแหละ ก็เลยทำโดยที่ เนี่ยถ้าเราทำอาชีพนี้แล้วตอนเกษียณเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนั้นพ่อเองพ่อก็ไม่ได้คิดนะเพราะว่าใจมันรักอย่างที่พ่อบอกว่ามันทำลงไปโดยก็ไม่ได้คิดว่าตอนนี้จะสุขสบายหรือทุกข์หรืออะไรทำลงไปด้วยความชอบล้วนๆเรื่อง มากไหมก็ไม่มีอะไรมากชอบก็ลงมือทำบ่อยๆขยันทำบ่อยๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกฝนไปอยู่ตามอู่ที่เขาชอบซ่อมรถแต่สมัยนี้มันเปิด YouTube ได้แล้วหรือถ้ากลัวมันไม่ได้อะไรก็ลองไปอยู่ตามอู่ซ่อมรถเขาก็จะมีพื้นฐานการซ่อมเครื่องยนต์ได้เหมือนกันก็อย่างว่าครับเส้นทางของวิศวกรเครื่องบินอาจไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครคิดเต็มไปด้วยความเหนื่อยความกดดันและความแม่นยำที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตคนแต่ในทุกครั้งที่เห็นเครื่องบินลำหนึ่งบินขึ้นสู่บนฟ้าอย่างปลอดภัยคือความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนทำงานเบื้องหลังขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ